ARMY เตรียมเฮ BTS อาจร่วมงาน UNPACKE Samsung Galaxy S21 ในวันที่ 14 ที่จะถึงนี้ ARMY เตรียมเฮ BTS อาจร่วมงาน UNPACKE Samsung Galaxy S21 ในวันที่ 14 ที่จะถึงนี้ เรียกได้ว่ามีกระแสฮือฮาตั้งแต่โปร pre-order แล้วนะครับสำหรับสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy S21 Series ที่ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องกับพรีเซนเตอร์อย่างวง BTS ที่ได้ทำงานร่วมกับ Samsung มาตั้งแต่สมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy S20 Series ครับ โดยที่ผ่านมาครับทาง Samsung เคยใช้ศิลปิน K-POP มาทำการตลาดพักใหญ่แล้วนะครับ ที่มีทั้งวง Blackpink กับสมาร์ทโฟนตระกูล A Series และต่อเนื่องมาจนถึงวง BTS ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A20 โดยมีซีรีส์เรือธงรุ่นพิเศษออกมาก็คือ Galaxy S20 Plus BTS Edition และหูฟัง Galaxy Buds Plus BTS Edition 1 คู่ครับ โดยใช้สีประจำวง นั่นก็คือสีม่วงเป็นสัญลักษณ์ครับ และในปี 2021 นี้ทาง Samsung ก็ยังคงให้วง BTS เป็นตัวแทนมอบประสบการณ์ในการใช้งานสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ในงาน Unpacked 2021 ที่ใกล้จะถึงก็คือในวันที่ 14 มกราคม 2021 นี้ครับ โดยเป็นการเปิดตัว Samsung Galaxy S21 Series และ Galaxy Buds Pro ครับ เอาละครับ คราวนี้ใครที่เป็นแฟน Samsung และวง BTS ก็เตรียมรอกันได้เลยครับ